สวัสดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel มื้อนี้สิมาถามเด็กหญิง พิชยวดี กินนาลีหรือเด็กหญิง หรือน้องพิมมีจ้า น้องพิมมีบ่ได้ไปโรงเรียนเป็นยังไง
นก
ม่วนบ่บ่ได้ไปโรงเรียน
มวน
ม่วนเฮ็ดม่วนม่วนเฮ็ดหยัง
งอวนหัวใจยังหยัง
<laughs> เอาถ้าได้ไปโรงเรียนนี่ก็ได้ไปพบเพื่อนพบหยังบ่แม่นบ่บ่อยากไปบ่โรงเรียน
อยากไปคิดถึง
คิดถึงเพื่อนแม่นบ่ ตอนนี้น้องจักขวบแล้ว
น้องน้อง
น้องพิมพ์จักขวบแล้วตอนนี้
อืม
จักขวบแล้ว
อืม
น้องพิมพ์จักขวบแล้วตอนนี้
เนี่ยฮะน้องชิ้นตายอยู่ข้างเดียวอ่ะ
โอ้ตาเห็นข้างเดียว ตอนนี้น้องพิมพ์จักขวบ บอกเพิ่นดู
น้องพิษ
4 ขวบ
ครับ
4 ขวบสะ2 เดือน
ที่ขวดน้องพินโตวะ
เบอโตว่าหันใหญ่ปานใด
แม่ภาพหนู
อยู่อนุบาลหนึ่ง
ช่วยบ้านนึงอย่างอ่ะ
ก็น้องพิมพ์ก็อยู่นี่ก็อยู่อนุบาลหนึ่งเข้าอนุบาลหนึ่ง ปีหน้าก็เข้าอนุบาลสอง ปีหึก็เข้าอนุบาลสามปีต่อไปก็อยู่ป.1เข้าใจบ่
เขาจะวิ่งถึงบ้านไหนอ่ะ
ตอนนี้อีหลาก็อยู่อนุบาลหนึ่ง
เอ้ย เขา นาง
มีพี่น้องจักคน ฮะ มีผู้เดียว
มีผู้เดียว
ลูกสาวหลา
เขามา
ลูกสาวหลา เอาเฮ็ดไปทั่วแล้วพี่น้องเอาเฮ็ดเข้าไป บ่มีหยังเฮ็ด พาเด็กน้อยนอนหลินอยู่บ้านเห็นบ่ล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอาฟันสวยๆให้เพิ่นเบิ่ง แปรงฟันเช้าเย็นเช้าเย็น เด็กน้อยขี้ดื้อไง พี่มีขี้ดื้อไง
อืม
เพื่อนมีไผแน่เพื่อนไปโรงเรียนน่ะมีผู้ใดแน่
พี่ปาน
พี่ใดอีก
พี่ใบตอง
พี่ใดอีก
พี่หมวย
พี่ใดอีก
พี่ไปวัน
บัดนี้ พี่นายเหรอ พี่นายพี่สิ้นจัง
เอา
พี่สิ้นจังแล้วพี่ใดอีกพี่นาเดีย
พี่นาเวีย
บัดนี้เขาก็สิขึ้นป.1แล้วเขาขึ้นป.1นี้จากแล้วน้องพิมพ์ก็สิมีน้องเขาไปไหม
ผู้ใส่
มีน้องขุนเขา มีน้องอิหยัง น้องอิหยังบ้านคอยแม่ น้องอิหยังอยู่บ้านคอยแม่ซื้อน้องหยังวะ น้องอิหยังอยู่บ้านคอยแม่ น้องอิหยังอยู่บ้านคอย อ่ะบ่นี่
มามา
คิดฮอดบ่ บอกเพิ่นดีๆดิน้องพิมพ์ก็คิดฮอดเพื่อนอยู่จ้า
เสร็จแล้วก็
บ่
เสร็จแล้วก็
เอา
เธอก็เขียน แตงโม พูดน่ะเธอเขียนเธอก็เขียน เขียนเธอ เขียน เธอก็เขียนเขียน แล้วเธอก็ไปเล่นคน นั่น แล้วเธอเพื่อนเพื่อนเล่นอะไรเธอเลยไปทำอะไร ปากของฉันก็ดำ ตัวกับฉันก็ดำ ฉันก็ปากฉันก็ดำ คิ้วก็ฉันก็ดำมากนะ แล้วก็ถูก
เล่นคนเดียวก็จะอาการนี้
ฉันเป็นเจ้า ฉันเป็นเจ้าหญิงผมแบบนี้ คนหัวเราะชัด ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
เล่นหยังพี่เม เอายาดมไหมแม่
ยายมเขียว
ยาหมองเขียวจ้ะ อันนั้นเขาเอิ้นตัวหยัง
กระปอม
กระปอมอีกตัวหนึ่งไปใส่กระปอม
อีกตัวหนึ่งของฝรั่งกระบวน
ของพี่ข้าวหอม
ของพี่หอม ไม่ใช่ หน่อยเดียวนั่นเหรอ ไม่รู้ทำไมฉันเดือดไปหน่อยเดียวฉันไปซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าของฉันด้วย กินสตรอเบอรี่ ฉันกินสตรอเบอรี่ ช่วยฉันด้วยฉันกินสตรอเบอรี่ฉันได้ฉันกินสตรอเบอรี่ ช่วยฉันด้วยฉันกินน้ำ ใส่ ซอง กินน้ำแล้วมันก็เปี้ยนปากฉันเยอะมากฉันสตรอเบอรี่มันเปี้ยนปากฉัน ที่ของฉันเป็นอัลฟาที่รู้สึกเนี่ย เราก็เป็น แม่ ฉันกินอันนี้อยู่ มันก็เป็นตาสี นี้ ปากก็เป็นสีเลยอ่ะ ปากก็เป็นสี แบบ ข้างไม่ไข่อยู่ฉันเป็นชุดผ้าคีโมโน ก็สีดำกับสีน้ำตาล ฉันก็เป็นเต่าพวกนี้ ฉันก็ไปอยู่อ่ะ ฉันเขียนสตรอเบอรี่อ่ะ ออกมาเป็นข้ามเลย ฉันก็ตาสีนี้อ่ะ ไม่รู้ว่าเธอหัวเราะฉัน ฉันกินผลไม้ทั้งหมดไม่ได้กินข้าวหน่อยเดียวไม่ได้อิ่มต้องรอกินหมด พวกเรากินเด็ด พวกเรากินเด็ด เรียนนี้คุณครูก็เป็น ว่าฉันกินเบิดน่ะ ก็ใจดี เพื่อเขา คุณครูพวกเราก็ใจเลยคุณครูฉันก็ใจเลยอ่ะ26 16ไว้ กินหมา26ฉันก็แต่งของฉัน โอ้ย ไปสอนนักเรียน ในที่เอ้ยครู เปิดประตู นะคะ น่ารักไปหมดมีข้าวกันเบิด ประตูอันนี้มันเป็นได้ เป็นสอง ประตูสองอัน เฮ้ย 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 นักเรียนฉันคือมัดประตู ห้องนี้ ฉันคือมัดประตู ห้องนี้เหรอฉันช่วยห้องนี้เธอออกไปห้องนั้นแล้ว จะเปิด ประตูอีก สักที เปิดครูอบก็ใจล่ะ แม่ภาพหนาวติ
หืม
หนาวติแม่ภาพ
จ้ะ
น้องนี่หนาวอ่ะ
ฮ้อนกะว่าเนี่ย
อากาศกันหนาวหนาวมันจะพัด แล้วพัดก็ดีเลยค่ะ
อืม
หวาน หวาน
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟปลั๊กไฟ ไม่ติดหรอก เพราะเธอปิดปลั๊กไฟ
นะ
เย็นเนาะ
เย็นแม่ภาพหนาวเจ็บ อ้าวปิ๊บปิ๊บปิ๊บ พัด